สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำผัดถั่วแขก ผัดแบบชาวจีนเขานะคะ ค่ะก็จะมีถั่วแขก มีพริกแห้ง ซอสหอยนางรม กระเทียมสับ ซอสปรุงรส ผงปรุงรส จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาล งาคั่ว ลงมือทำเลยค่ะ หลังจากนั้นหั่นถั่วแขกค่ะ ใครจะหั่นท่อนยาวๆก็ได้นะ เราก็จะหั่นท่อนประมาณนี้ สับกระเทียมไว้ค่ะ สับหยาบ ประมาณนี้ นั้นก็จะเป็นพริกแห้งนะคะ พริกจินดาแห้ง ความเผ็ดตามชอบ หั่นเป็นท่อนค่ะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดนะคะ ถั่วแขกก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นั้นพักไว้ค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะลวกถั่วแขกก่อนนะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ลวกพอสีเปลี่ยนก็พอค่ะ ลวกไม่นานค่ะ เอาแค่สีถั่ว เปลี่ยนเราก็จะนำขึ้นลงแช่น้ำเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ นำขึ้นปิดแก๊ส ลงแช่น้ำค่ะ ค่ะ จากนั้นพักไว้ก่อนค่ะ เตรียมผัดค่ะ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันเยอะไป ตักออกนิดนึง จากนั้นใส่พริกกระเทียมลงไปผัด ใส่น้ำลงไป ปรุงเครื่องค่ะ ปรุงเครื่องซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาล ผงปรุงรส ซอสปรุงรส อาจจะมีจามนิดนึงนะคะ เป็นพริกแห้ง ผัดไม่นานค่ะ ใส่แป้งมันลงไปเล็กน้อย เรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย น่าทานมาก ผักเราก็สีสวยกรอบ เรียบร้อยค่ะ ถั่วแขกพริกแห้งเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ก่อนเสิร์ฟโรยงาคั่วสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ